วันที่25นี่ ดาวฟ้าปิ่น26ซานเล้า บันเทิงศิลป์27ที่ เต็มวงที่เพิ่นว่าที่เต็มวงเนาะ วันที่28หมอลำ คำพุนร่วมมิตร29สาวน้อย เพชรบ้านแพง30เส้นหลัง31ปฐมออเดอร์ เต็มวงเนาะ เป็นปฐมบันเทิงศิลป์บ่วะเพิ่นว่าปฐมจังซี่เนาะ ปฐมออเดอร์ วันที่1นี่บอยสิริชัยเนาะ วันที่2นี่เบียร์พร้อมพงษ์ นี่ล่ะ รายการหมอลำ ครับทักทาย FC สุพรรณครับมื้อนี้สิพามาเลาะ งาน วัดบ้านปากแซงเนาะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเข้าไปอยากข้างในว่ามื้อแรกนี่ สิมีนักท่องเที่ยวหลายบ่เนาะมื้อนี้ไปเฮาเข้าไปเลยเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วง ทางเข้าเนาะ จากถนนใหญ่ นี่ครับ นี่ครับตั้งแต่ทางเข้าประตูโค้งประตูแรกแล้วเนาะจากถนนใหญ่มานี่ ร้านค้าก็มีแต่ผิดแล้วเข้าไปเนาะ ว้าว บริการลานจอดรถเนาะนี่ เนาะ คันไหลไปไหนเลยไง คันไหลไปไหน คันไหลไปไหนละรถอ่ะ คันละ60 บาทเนาะจอดนี่เนาะ จากประตูโค้งแหลกเข้ามาก็ไกลอยู่เนาะ ช่วงนี้คนก็ มีหลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันแดดเนาะ แดดอีหลีมื้อนี้ บ่มีเมฆจะก่อนเลยมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส บางคนก็กำลังสิเมื่อแล้วเนาะ บางคนก็กำลังมา ช่วงนี้ บางคนก็จะกลับแล้วเนาะ ผู้ใดบ่อยากย่างไกลก็ขับเข้ามาในพี่เนาะรถ ข้างในก็มีที่ฝากรถอยู่เนาะ เห็นเราประจำนี่ เราขาย หูหมูลิ้นหมูนี่ เห็นเราคู่ปีเด้นี่ ไข่ย่าง หน้ากากย่างมันจะเนี่ยเป็นตาแสบ ไผหิวก็แวะได้เนาะ สินค้าที่เป็นประเภทหัวนี่หลายเนาะ มันเผามันแก้วเนาะเขาเอิ้น ตอนนี้ก็มาถึงประตูโค้งที่2แล้วเนาะตรงนี้ อาจจะเป็นชั้นในเนาะ พาย่างเข้าไปข้างในเบิ่งเนาะคนก็หลายอยู่เด้อมื้อนี้ ตกลงนี่มาประจำจำบ่ได้แล้วว่าทางเขาทางนี่มันมีจักประตูโค้งกันแน่เนาะ บางคนมันกำลังสิกลับแล้วเนาะ กำลังสิกลับแล้ว กลับแล้วก็มีเนาะ บางคนเพิ่นมาเฮิงแล้วเพิ่นก็กลับไปเนาะตอนนี้ เนาะ มันแดดอยู่แต่ว่ามันล่มเนาะมื้อนี้มันก็เลยเย็น โอ้เนาะมองไปทางพุ่น ประตูยังอีกประตูสั่นหนึ่งเนาะจะถึงตัววัดเนาะ บางคนก็หลายๆมื้อนี้ หลายพอสมควรนี่เนาะมือแรก กำลังมาหลอก มือแรกเลยเนาะ แนวกินนี่หลายคักเนาะ ผู้ใดมากินนี่ ผู้ใดมากินบ่ผิดหวังเลย คือสิกลับหลาย เดินมานี่จักสิกลับจักสิว่าเดินเลาะซื่อเนาะ โอ้ ย่ำเพิ่น ตาแซ่บขนาด ไก่ตัวละ160 บาทไก่อบนี่ ตัวละ160 บาท นี่เนาะ มีทุกอย่างอีหลีเนาะ เครื่องครัว บางครั้งบ่ได้สังเกตเนาะ มีแทบทุกอย่างเลย แต่ไม่ขีดฟันยันเลือดลบเลยแล้วว่ะ จะกลับแล้วก็มีเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้เที่ยงแล้ว ไปส่งบ่ายๆมาใหม่ เดี๋ยวสิพา FC ดูก่อนเนาะ มือแรกส่วนมากบ่เคยได้มาดอกมือแรกๆเลยเนาะ มาก็มากลางคืนไปสน เฮ็ดบด มาจากจันทน์ เฮ็ดบด ผักหวานเนาะ มะขามยังบ่หน่วยใหญ่
120ตัวนี้100บ่ใหญ่นี่
ฝั่งทางนี่ก็เป็นเสื้อผ้า ทั้งเสื้อผ้าทั้งเครื่องใส่ทั้งแนวกินเนาะหลายครับป๊อปคอร์น20 บาทเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็30 บาทนี่กล่องหนึ่ง ยังก็ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดเนาะ ใครหิวก็แวะได้ ยัง พาข้างใน ในเข้ามาอีกชั้นหนึ่งเนาะ เวลาบ่เป็นงานแนวนี้เนาะเวลาเราเดินเข้ามาโอ้แต่มันไกล แต่พอเป็นจัดงานแนวนี้ก็ ลืมเหนื่อยเนาะ ย่างเข้ามาก็ สองข้างทางก็มี ร้านค้าเนาะ ตรงนี้เด้อ นี่เนาะ หมอลำตรงนี้เนาะมื้อแรกนี่25อะไรนะ เออนุชา เด้าฟ้าปิ้นเพิ่นว่าเนาะมื้อแรกเด้อเจอกันแต่บ่ฮู้ว่าบัตรหลายปานใดเนาะตอนนี้ เพิ่นยังทันได้ตีราคาอยู่ น่าสิประมาณ100เนาะ หรือ120 บ่แน่ใจเนาะเพิ่นได้ติดราคาอยู่ สาวๆเพิ่นสิกลับเลย กลับแล้วบ่กลับแล้วบ่กลับแล้วบ่ว่าสิกลับเร็วแท้ <laughs> เพิ่นสิกลับแล้ว เพิ่นสิพากันกลับแล้วมันฮ้อนเนาะ มื้อแลงเพิ่นสิมาใหม่หน่อยเนาะคนก็หลายอยู่เนาะ นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่มื้อนี้มื้อแรกเนาะ
ค่ะเราจะได้มั่นใจว่าใส่ได้หรือไม่ใส่ได้
อยู่ซ้ายอยู่ขวามือเนี่ยก็เป็นประเภทสวนสนุก
ร้อยเดียวร้อยเดียวหาไม่ได้แล้วนะคะขายปลีกในราคาส่งค่ะ
ของเด็กๆเนาะ
ราคาส่ง
ประตูโค้ง ตรงนี้ก็จะเป็นประตูโค้งเลยเขาไปวัดบัดนี้เนาะจังสิฮอดวัดเนาะ ตรงนี้ก็จะมีทางแยกอยู่ ขายสินค้าข้างๆแล้วมันหลงมันลืม บางครั้งก็ไปผิดทางก็มีเนาะ ลืมบ่อยเนาะ ความจำบ่ค่อยดี เอามาข้างในแล้วบัดนี้ อยู่ข้างในก็มี สวนสนุก คือกันเนาะข้างในมีสองโซนเนาะโซนข้างนอกกับโซนข้างในเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งทาง แวะเบิ่งจักหน่อยเนาะ
ครับมาเป็นคู่ครับเป็นคู่เลยทุกวัยเลย
ได้มาความเสียวมาตรงนี้เนาะ
เดินผ่านไปผ่านมานะครับมีกระแสเสียงนะฮะสมาชิกอยู่ภายนอกนะจ๊ะ เดินเข้าสู่ได้ครับทีมงานสมบัติเมืองปทุม
ในก็มีเนาะ
ความหมึกยักษ์ยังรอครับหลังจะไปขึ้นครับเกิดชีวิตนะ
นี่แหละครับโซนด้านใน สวนสนุกของเด็กๆเนาะ
เริ่มสนุกกับทางทีมงานเดินในเข้ามาครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับไม่ต้องลังเลใจเลย
เด็กๆมาลอยตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นโซนที่ออกไป สวนสนุกข้างนอกเนาะฝั่งทางนี้ก็มีทางออก ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นตลาดประจำหน่อยเนาะมันมีทุกวัน
เดินในก็ว่าครับสมาชิกได้ครับยินดีต้อนรับมากมายครับ
ขายประเภท อาหารทอดทอดกรอบ เป็นของฝากเนาะนี่เป็นขาย เจ๊อ้อยชวนชิม แถวนี้จะเป็นโซนของฝากเนาะ ก็จะมีทุกวันนะ ทางนี้ก็ทางเขาอีกทางหนึ่งเนาะนี่ ก็มีคนเริ่มทยอยมาคือกันอยู่เนาะผู้กลับก็กลับ ผู้มาใหม่ก็มีเนาะ โซนฝั่งทางใต้เนาะ ที่เดินไปตรงลานพญานาคเนาะ ส่วนฝั่งทางนี้ขายเสื้อผ้าเนาะยังโล่งอยู่ คนหมดได้ยังมาเลาะเนาะน่าสิมาเลาะเป็นช่วงเนาะ เดินสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นสวน นั่งพักผ่อนเนาะตรงนี้ แต่ว่าเราหัวใจนี่ขาดแล้วเนาะเป็นประเทศใหม่ สวยงามเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน ท้าวเวสสุวรรณเนาะตรงนี้ คนก็อยู่จักดีเนาะท้าวเวสสุวรรณ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน เข้าไปตรงลานพญานาคเนาะตรงนี้ ก็เคยน่ะที่มีไฟเนาะมันติดไฟอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าไฟสิพอคือกูไปอยู่เนาะปีกายนี่ไฟมันบ่พอเนาะ ก็เลยบ่ค่อยสวยเท่าไหร่ มื้อแลงนี่บ่แน่ใจเนาะ ใครอยากฮู้ก็มาเบิ่งเด้อมื้อแลงนี่เนาะ ลานพญานาค ตรงมานี่ก็จะเป็น สุดเขตแล้วครับตรงนี้เนาะ มาสุดเขตอยู่ตรงนี้ ทางนี้ก็ทางไป ตมเนาะ ตมฝั่งทางโน้น ไปเบิ่ง บรรยากาศของ ริมโขงจักหน่อยเนาะ เรือข้ามฝั่ง ทางผมลงไปผมก็หาดชมดาวเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นทางเดินมา ด้านหน้าของพระเจ้าใหญ่เนาะตรงนี้เนาะ ตอนกลางคืนหรือว่า ช่วงที่มาไหว้พระเจ้าใหญ่อาจสิแน่นแน่เนาะตรงนี้ เพราะว่าสิเป็นทาง ย่างไปข้ามไปฝั่งนั้นเนาะไปตมก็ว่าคนเขามาฝั่งทางนี้เนาะ คนก็เลยหลาย เนาะ ตรงนี้ก็ทางเขาไปไหว้พระเจ้าใหญ่เนาะตรงนี้ก็ได้ เขาทางนี้ก็ได้เนาะ เขาอีกฝั่งทางฝั่งโค้งก็ได้ทางนี้ก็ได้ ตอนนี้ เพิ่นแล้วเนาะพิธีการเพิ่นแล้วแต่เช้าเนาะ คนก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดบัด กำลังมาก็มีน้อยเนาะจักสิมาจักสิเมื่อวะ มาฟังทางนี้เนาะ ทั้ง คนไทยทั้งคนลาวเนาะเพิ่นมาเที่ยว เพิ่นอาจสิ เดินมาทางนี้บ่แม่นว่าสิเพิ่งสิเข้ามาเนาะอาจสิกลับก็ได้เนาะ ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปเนาะบ่ได้ไปเน้นวางใดวางหนึ่งเนาะมื้อนี้ เพื่อใครที่อยากมาเที่ยวเองมื้อแลงเนาะ เลยมาเก็บบรรยากาศให้ดูก่อนเนาะ วันเปิด บุญเดือน3เนาะประเพณีบุญเดือน3วัดบ้านปากแซง พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะ นี่ คนก็หลายอยู่เด้มันบ่หลายเนาะมันกว้าง กำลังกลับกำลังก็มี ไปละ อันนี้เฮาก็สิเลี้ยวขวาเนาะ เลี้ยวมาทางนี้เนาะเฮาก็สิออกไปคือกัน เอาตรงประตูโค้งนี่เนาะเข้าไปทางนั้นมันสิเกี่ยวเข้าไปวัดเนาะ ออกทางนี้ไปลานจอดรถ ก็ออกไปเลยเนาะ ทางออก หลงเลื่อยเนาะแล้วเทื่อ เดินตรงไปทางขวาเนาะ ทางขวาน่ะก็ไปพุ่นก็โง่เขาวัดอีก นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นทางเข้าอีก ประตูเนาะจำหน่ายตั๋วทางนี้อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าทางเข้าเส้นนี้เนาะ คนหลายอีหลีเนาะ จักสิว่าคนกำลังมาหรือว่า กำลังสิกลับเนาะ หลายอยู่ฝั่งทางนี้ นี่คือบรรยากาศของ บ้านปากแซงเนาะเปิดงานวันแรกพาท่านผู้ชมมาลอง เบิ่งว่ามาสายๆเนาะบ่ได้มาเช้า ไม่ได้มาเช้าๆมาสายๆ ก็สิมาขอปิดคลิปไปตรงนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ
เตา